ตรวจเช็คอุณหภูมิ อุณหภูมิอากาศตอนนี้ 37 องศา วัดอุณหภูมิ บ่อที่ 1 อากาศค่อนข้างร้อนแต่น้ำอุณหภูมิที่ 29.5 29 28 โดยเฉลี่ยอยู่ที่ 28 องศา อุณหภูมิน้ำอยู่ที่ 27.5 ค่า EC อยู่ที่ 460 วัดครั้งที่ 1 วัดครั้งที่ 2 อุณหภูมิอยู่ที่ 27.1 ค่า EC อยู่ที่ 468 ค่า EC อยู่ที่ 460 วัดครั้งที่ 2 อุณหภูมิน้ำอยู่ที่ 26.5 สำหรับบ่อที่ 1 วัดอุณหภูมิบ่อที่ 2 อยู่ที่ 25.3 ค่า EC อยู่ที่ 444 ครั้งที่ 1 วัดครั้งที่ 2 บ่อที่ 2 อุณหภูมิน้ำอยู่ที่ 48.8 24.8 อุณหภูมิน้ำอยู่ที่ 24.8 ค่า EC อยู่ที่ 444 สำหรับการวัดครั้งที่ 2 บ่อที่ 2 วัดอุณหภูมิน้ำบ่อที่ 3 อุณหภูมิน้ำบ่อที่ 3 อยู่ที่ 24.6 ค่า EC อยู่ที่ 450 วัดครั้งที่ 2 บ่อที่ 3 อุณหภูมิน้ำอยู่ที่ 24.6 ค่า EC อยู่ที่ 452 วัดอุณหภูมิน้ำบ่อที่ 3 อุณหภูมิน้ำบ่อที่ 4 วัดอุณหภูมิบ่อที่ 4 อุณหภูมิอยู่ที่ 24.6 อุณหภูมิ 24.2 บ่อที่ 4 อุณหภูมิ 24.2 ค่า EC อยู่ที่ 470 วัดครั้งที่ 2 บ่อที่ 4 ค่า EC อยู่ที่ 474 อุณหภูมิน้ำอยู่ที่ 24.2